กราบสวัสดี เอ้ยกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับรายการหิวข้าวขาหมูนะวันนี้ก็จะมาต่อจาก อี พี ที่ห้าเลยนะครับว่าผมมาบอกไว้ว่าจะทำการปล้นจี้ฆ่าล่าฟันของหงสาให้หมดเลยใช่ไหมครับอ่า อ่าใช่ โอเคครับวันนี้ก็ จะปล้นจี้ฆ่าล่าฟันของคุณหงสาครับใน อี พี นี้ต่อจาก อี พี ที่ห้าเลยมาครับมาอีอันดับแรกเราก็ปล้นเลยเอ้ยฝั่งนี้เขาปล้นกันอยู่ครับไม่เป็นไร เขาบอกออกยาสงครามไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเราคืออย่าไปยุ่ง จริงๆเราจะไปยุ่งก็ได้แหละแต่ผมไม่อยากไปไง อ่าผมอยากมาตรงนี้มากกว่า โอเค let's go ยะมาลีนไม่เป็นไรกูเอาหมด อ่าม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 าถ้าเอาเมืองได้นี่ผมเอาเมืองแล้วนะ โอ้โหคือมันคือคือคือมันก็สุดเกินไปเปล่า คือมันก็สุดเกินไงมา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  แต่ตอนนี้ปล้นหมู่บ้านก่อน อ่าได้มา พวกนี้เรื่องของทำทุนทั้งหมดนะครับผมจะไม่อะไรทั้งนั้น ของทำทุนของทำทุน ของทำทุน let's go อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเราตีตองอูเหรอเมื่อกี้ ไม่ได้ดูด้วยไงประเด็นอะ เฮ้ยทำไมเกมนี้พลิกวะไปมาเรายึดได้หมดเลยตอนนี้ แต่มันจะแบ่งกันแบบยังไงก็ไม่รู้แหละ รู้สึกว่าตรงนี้กรุงศรีอยุธยาเราค่อนข้างใหญ่นะครับ ตีหงสาแตกได้นี่ก็ถือว่านับปาฏิหาริย์มากเลยนะ ไม่มีครับเพราะทหารเราเต็ม ไม่เป็นไร มันต่างกันยังไงวะ อันนี้ก็บอกนี่มันต่างกันยังไงวะความยาววะเออไม่เป็นไร เสียไปเลยอย่าไปแคร์ครับ คนรวยเขาจะใช้งานเฮ เดี๋ยวเราจะมันมันเอามันอยู่กันนะนั่นกันหมดแล้วอะเนาะในในตัวเมืองหมดแล้วอะ คือมันไม่กล้าสู้กับเราแล้วอะตอนเนี้ย อ่าอาออกตองอะไรวะ เมืองอะไรมันเนี่ย เมืองอะไรของเขาไม่เป็นไร ผมไม่ซีขอถ้ามันปล้นได้ผมก็จะปล้น <laughs> เว้ยเมืองนี้ถือว่ากระจกอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้ารวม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 กันก็น่าจะขายได้ราคาดีอยู่ ก็น่าจะได้ไม่แย่หาราคานะ อ่ะเดี๋ยว อี พี นี้ผมจะทำปล้นแบบเหี้ยนๆเลย ถ้าเจอหงสาอะไรอย่างนี้ปล้น เจอพวกองครักษ์อะไรอย่างนี้ปล้น แต่ดูทรงก็น่าจะไม่มันก็น่าก็น่าจะแตกแล้วล่ะนะ เพราะมันแบบมันไปกันหมดแล้วอะ เราแวกอะไรครับปฏิเสธครับถึงหมื่นครับแต่ผมค่อยให้ เก้าพันนี้ผมค่อยให้นะ เออจะมาอะไรครับสี่พันหกสี่พันห้าตีแทบตายครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเขานะ จะไปปล้นสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะเดโดนนะครับ เดโดน สามร้อยมี โอ้โห เมงยูเสตี อุ้ย ทัพมันแตกหมดแล้วนี่ ทัพมันแตกหมดเลย พวกชาวบงชาวบ้านผมก็ปล้นเหมือนกันเด้อ ผมไม่ให้เข้าหรอก เฮ้ย ต่ออายุสัญญา เชเวอะไรอ่ะ เชเวชาวนา มึงไปไหนไม่ได้หรอก ฉันเองขาว จะไปไหน ไม่ให้ไปโว้ย มันหลุดว่ะ อะไรวะ ทะเลาะกันเหรอ สงสัยหนีทัพเลยมั้ง ช่างแม่ง เราได้ตรงนี้ไปฝั่งนู้นได้ตรงนู้นไป โอ้โห เราแม่งเจริญจัดเลยนะ เราแม่งยิ่งกว่ากองทัพไหนๆเลยนี่ พระเจ้าฝรั่งมินอะ มินเอ็งตี้ อะไรวะ แปลสุดยอดมาก แต่ว่าทำ แต่ว่าดีอยู่ มีภารกิจเข้ามาครับ ออกยาสงคราม ออกยาสมุทรสงครามให้ ไปรวมตีเมืองไหนอ่ะ เขาให้ไปรวมตีเมืองไหน เดี๋ยวต้องดูทัพใหญ่เรื่อยๆนะ อ่า เดี๋ยวเราต้องหาก่อน อันดับแรก อันดับแรกเราต้องไปหาเขาก่อน แล้วไอ้นี่มัน มันหลุดมาไงของมันนี่ สมิงทอนี่ จอมแพ้ซะ ไม่งั้นเจ้าตาย สมิง นครอินใช่ปะ ใช่แหละ อ่านถูกแล้วมั้ง ไม่เป็นไร ว่าแต่มึงอยู่ไหน ยิงแม่งหมดแหละ ครับผมบอกแล้ว เจอที่ไหน ฆ่าที่นั่น ปล้นทุกอย่าง เอาที่เอาได้ แต่ตอนนั้นทหารนะเดินไม่ทัน อื้อหือ มันทหารมันไม่มีอะไรเลยอะตอนนี้ คือทัพมันจะแตกแล้วอะ มันแตกแล้วดีกว่า เมืองมันจะแตกแล้วถ้านับตามหลักอะ เพราะเมือง เมืองหลวงอะเราได้ไปแล้ว แต่ตอนนี้กูหลุดเข้ามาตรงนี้ได้ไง ถ้าฟันตัวไม่โดนฟันม้าครับ นี่คือทริคของผมนะ ให้มันแปลนี้เอา โอ้ยโดน โดน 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 อันนี้เราโดนเอง ตายดิ มึงก็อึดแท้วะ เจ้าสู้กับเจ้าเว้ย ตอนนี้ ใช่ป่ะ ไม่ใช่มั้ง กูว่าใช่แหละ ทรงนี้ นี่ไง โดนพลปืนใหญ่ยิงตาย แบบอนาจาอนาถาแท้ใจ เอาให้โดนหน่อย เอาให้โดนหน่อย ไม่ต้องหนี พวกกูไม่ให้หนีเว้ย ไอ้พวกนี้ชิวๆครับ พวกแบบ พวกหนีแล้วอ่ะ ไอ้พวกขี้ป๊อตอ่ะ ประมาณนั้นแหละ อ่าไม่ตายวะเฮีย ก็ต้องสองทีแหละ ตามจรรยาบรรณของดาบเล่มนี้ แต่ดาบนี้ดีมากเลยนะคือว่าผมนับไปว่าดาบก๊อตสุดละ ไม่จ้างครับไม่จ้างพวกนี้ปล่อยไป ของกาก เอาให้พี่ใช้เถอะผมไม่ใช้แล้ว นี่ป่ะขุนศรีอินทราเทพ ข้ารับใช้ท่านข้าจะมีอินทอ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่คนนี้อ่ามันชื่ออะไรนะออกยาสงคราม สมุทรสงคราม ไอ้นี่มันยังไม่กล้าสู้กับเราเลยผมแล้วผมก็ไม่กล้าเล่นกับมันด้วยมันพลปืนเยอะ ผมก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เยอะเหมือนกันนะแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยผมหาเขาไม่เจอแล้ว ลูกสาวนางพิมพ์ใจโอ้ยไอ้แค่ไม่ต้องเอาแล้วมั้งอย่างนี้ แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ เราเกี่ยวกับบ้านเจ้า วันนี้หมื่นเทพไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แล้วเขาไปไหนของเขา นั่นแหละคำถาม แล้วเขาไปไหนของเขา แล้วเขาไปไหนของเขา ตามล่าสุดตามหาคนหายนะครับตอนนี้ ข้าเรื่องของใครบางคนศรีชาเทพไม่ใช่ ออกยาเป็นออกยาอ่าหาก่อนนี่ พี่ไม้เหรอ ใช่ปะ กรุงละแวกนะตอนนี้อ๋อไปตีละแวกตีละแวกทำไมพี่ไม่แจ้งให้มันละเอียดล่ะ เอาไอ้นี่ละใคร มึงกล้าเหรอ มึงกล้าเหรอกูถามจริงมึงกล้าเหรอ ได้ถ้ามึงกล้ากูก็จะตอบรับความกล้าของมึง เดี๋ยวกูจัดให้แบบบุมบอมซัมเบ้ อ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลยเพื่อน พวกเราตั้งรับเป็นแบบแถวตอนเรียงสามแล้วกัน เพราะฝั่งนั้นมัน เอ ไอ มันจัดยังไงของมันก็ไม่รู้เยอะกว่าผมหลายเท่าเลย แป๊บนึงผมจัดใหม่แบบ โอเคตอนนี้น่าจะได้แล้ว โอเคได้ละ ไปพวกเรา สู้เพื่อชาวอยุธยา ฮูลาเอ้ยไม่ใช่เฮียมาเซีย เดี๋ยวตอนเรียงสามไม่น่า work ตอนเรียงเดี่ยวแล้วกัน ตอนเรียงเดี่ยวตอนเรียงเดี่ยว อ่าไอพวกนั้นก็ ไอพวกนั้นก็เป็นที่ที่กระสอบกระสอบทรายให้เรายิงนะครับ พอไปอยู่พวกพวกเขาอยู่ต่ำกว่าเรา ละแวกนี่ผมบอกเลยนะครับสู้ใครแทบจะไม่ได้เลย ถ้าแบบถ้าจะสู้ได้ต้องยัดยศยศโหดมากอ่ะ ก็บอกนี้ดีกว่าโหลดโหลดโหลดเร็วโหลดเร็ว ใส่เรียบร้อย ยิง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 ไม่โดนแต่กูยิงยิงแหละ อ่ะฝั่งนั้นเริ่มบุกละ ผมเคลียร์ตัวหลุดก่อน ไอ้นี่มึงมึงตัวหลุดใช่ไหมมึงบอกกูดิ ตัวหลุดใช่ไหม ตาย คาหนึ่งปุ๊บแล้วเพื่อนมันแค้มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็จะมาเล่น มาตาย ไม่โดน เอาใหม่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 เว้ยเอาใหม่เว้ย ตัวบักตัวบักไอ้เหี้ยตัวบัก ไอ้นี่มึงใครเนี่ยฮะ ไม่โดนว่ะเอาเป็นว่าไอ้ช้างนี่ปล่อยไปก่อนเราเราเอาหลักๆไว้ก่อน เราหลักๆไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ โอ้ ดาบดีกว่าไหมดาบน่าจะชัวร์กว่าเยอะ ดาบน่าจะชัวร์กว่าเยอะไอ้เหี้ยไอ้ไม่โดน แต่กองทัพเราสู้ได้อยู่แล้วเราผสมกันเราไม่ได้ล้วน เรามีทั้งพลฟันพลยิงโอ้ย แบบกองทัพผสมอะตอนนี้ เคลียร์ตรงนี้ให้เพื่อนก่อน กองทัพนี้เดี๋ยวผมตีให้แตกเลยนะผมจะไม่ถอย ไอ้ตรงนั้นอะเรายังไงเราก็เคลียร์เขาได้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก อี พี นี้ผมน่าจะได้ทำการตีเมืองเนาะเออ ได้ตีตีตรงตรงตีจากตรงนี้ให้เสร็จก่อน บุกเลยครับบุกเลยเอ้ยจะจะจะบุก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  พอบุกปุ๊บ ไอ้ช้างมันจะตามไอ้ช้างนี่มันจะนั่นเลย ให้เพื่อนเราค่อยๆดันเข้ามาดีกว่าสู้กับทหารราบเอา ไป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  ให้มันยิงให้โดนอ่ะให้มันทำยังไงก็ได้ยิงให้มันโดนอ่ะแค่นั้นแหละ มีใครตายไหม ขอปืนยาวมาใช้หน่อย ไอเนี่ยใช้ได้ โอ้ยไม่โดน อ้าวเรียบร้อย ไอ้แบบนี้เดินยิงได้ถือว่าดีอยู่ แต่โหลดนานไปนิด ไอ้ โอ้ยมันน่าแบบหงุดหงิดอ่ะ อ่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ ช้านี่มันน่าปวดหัวนะครับ โอ้ยโดนโดน ทุกคนดูนะครับกล้องนั้นจะละลายหายไปในพริบตานะครับ เรียบร้อยกูยัดเสร็จแล้วด้วย โดนโดน อย่าเดินมาเป็นกลุ่มครับเดินมาเป็นกลุ่มก็ต้องตายแบบนั้นแหละ แล้วมึงใครเนี่ย แล้วมึงใครเนี่ย แล้วมึงใครแล้วมึงใครเนี่ยอยู่ดีๆก็มาเฉยเลย ไอ้กองนู้นมันเป็นทหารแบบมันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนเข้าใจปะ คือมันเป็นทหารแบบชาวบ้านอะอารมณ์เป็นชาวบ้านปนแล้วอ่ะอาสาเข้ามาเกณฑ์อะทหารเกณฑ์นะประมาณนั้นเลย มันสู้ไม่ได้แล้ว เนี่ยไอ้พวกนี้มันโดนแค่ปืนใหญ่ผมมันคือคือคือมันก็ตายหมดแล้ว แล้วอีนี่มึงใครเนี่ย เอาฉาเอาควาย ควายชน กูโดนอะไรเนี่ย แล้วถูกกูโดนลุม แล้วถูกกูโดนลุม แล้วถูกกูโดนลุมตายไอ้เหี้ย ผมก็โง่ไม่ได้สั่งทับปลุกไม่เป็นไร แต่ผมมองว่ามันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วกองทัพมันสู้ไม่ได้เราเลยอะจริงแต่ผมรีบข้ามไปเลยแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลา สั่งแบบบุกแบบไม่มีผมเลยมันสู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว ผมตายสามนี่ กลับเราแรกไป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  ไม่มีอาหารเลยเหรอ เสียดายจัง เสียดายจุงเบย เอ้า คราวสุดท้ายเขาก็ไม่ตี พี่จะเอาไงกับพี่เนี่ย ต้องเราต้องไปคุยกับเขาก่อน อ่า ใช่ฉันขอรับฉันพร้อมสู้ไปกับท่านโอเค ไม่แล้ว ไม่โอ้โห นี่มันศึกยุทธหัตถี หัตถีดีไหมเนาะคิดอยู่มาปล่อยไปแล้วกัน เพราะเรามี quest อยู่ ผมผมผมนำพี่มาแล้วนี่ ผมนำพี่มาแล้วนี่เหมือนอีที่นี่จะไม่ได้เรื่องได้ราวนะ พวกเขาว่าไงของเขาก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกันไอ้ใหญ่มันเนี่ยมันเดินมั่วเลย โอ้ยออกจากญี่ปุ่นมาเลยมาลงข่าวทัพข้า มาเดี๋ยวตามเขาไปก่อนเขามีแผนแล้ว อาจจะต้องนานนิดนึงไปตีเมืองไหนเอ่ย เหมือนจะเอามาเมืองล่างป่ะเหมือนเหมือนจะเอามามารินแน่เลยผมเดานะ เอ้ยไม่ใช่ว่ะ พี่ลงไหนอ่ะพี่พี่จะไปปักใต้เลยเหรอพี่พี่เบา อ่ะแต่เราก็ต้องตามเขาแล้วครับเพราะ เราอันนี้เข้าเขาไปแล้ว เอาเฮียเหลือข้าวจานเดียว อาจจะไปตีปักใต้เหรอ อ๋อนะเออตามอยู่นะคิดมากว่ะเอามาแล้วตอนนี้มาหนึ่ง เออออกยาท่านผมว่า เขาบอกว่า ให้ไปตีเมืองยะลากัวลาเปรังโกตัวกะลา อะไรของมันแม่งก็ไม่รู้ คือมันบอกว่ามันอยากได้เมืองประมาณนั้นแหละถ้าบอกให้ทำได้ได้ไหมประมาณนั้น ผมทำไหมผมไม่ทำครับเปลือง เฮ้ยเราได้ป้อมนี้เหรอดี เชี่ยเราได้ป้อมนี้ซื้อเลย แต่ก็แจ่มอยู่นะไอ้ป้อมเนี้ยเพราะมันเป็นป้อม แถบมารยาเลย ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ดูอาวุธดิอาวุธมันเท่นะ อ่าอาวุธมันเป็นปืนแบบชาวนี้เลยอ่ะ น่าลองน่าลองแต่เรามีเงินเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาลองนะ คือพี่ตีโจร ยังไง อาการพี่ยังไง ตามเขามาเนี่ยเหมือนแบบเขาแบบเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาเคลียร์โจทย์ เหมือนมาเคลียร์โจทย์อะ อ่ะแต่ผมไปเคลียร์นะรอเช้าก่อน นี่เช้าเลยครับผู้ let's go อ่ะตอนนี้สั่งเขาบุกเลยนะครับเออ กองทัพไหนที่เราสั่งไม่ได้เราก็จะสั่งไม่ได้นะ อืม อ่า อี พี นี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรครับเหมือนจะมาตามเขาแล้วก็ทำตาม quest กับภารกิจเขาอ๋อ ทำไมกูบุกมาคนเดียวแล้วนี่ ยิงยิงยิงคู่ไปหนึ่งนัดเว้ย กลัวไม่กลัวไม่รู้แต่ที่รู้ยิงหมด พี่ขาบุกเร็วดิพี่พี่จะรำทำไมล่ะ ไอ้เช่นนี่มันนักรบชาวนี้ว่า มีเนื้อมีหนังเปล่ามีวะ นึกว่ายิงกันเดียวแล้วจะแบบจะตายเลยถ้ายิงก็ตายเลยนี่แบบสุดๆอะ สุดรุ่น โอ้ยโดนม้าวะ บอกไว้บอกไว้ ม้าตาย ถ้าฟันม้านี่ม้าผมก็ตายเหมือนกันนะถ้าแบบมันเล็งดีๆอ่ะ โอเคครับ let's go เอ้ยโอ้โหเกือบเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ดีนะทันมาก่อน เพราะไอ้ไอ้ขี่ม้าซามัวแม่งเก่งมาก ผมเคยโดนหอกมันทิ่มไปตายเลยนัดเดียวเหี้ยมันวิ่งช้ามาอย่างเมื่อกี้นี่แหละแต่ผมทันเดี๋ยวผมนี่ก่อนเนี่ย ผม ขี่ออกมาก่อน ยังมันยังไม่หมดหรอกมันมีเยอะ มีเยอะคำเดียวเลย มันยังไม่หมดหรอกมันมีเยอะ เดี๋ยวนะมึงเป็นชาวนี้แต่ทำไมมึงใช้ทหารของอันนี้วะ กูไม่เข้าใจวะ คนปืนเราเยอะมากเลยกองหนุนเขามาถึงละ ถือว่าทัพเราค่อนข้างใหญ่นะถึงมาบุกลงเนี่ย และไอ้แถบเชี่ยนี่ก็โหดพอใช่โหดพอใช่เล่นเลยเนี่ย จะสู้นักรบภาพเจียกเราได้ไงล่ะ นักรบภาพเจียกเราโหดกว่าอยู่แล้ว <laughs> สู้เราไม่ได้เลยวะไอ้พวกนั้นแม่งกระโปงจริงเว้ย หรือว่าเรามาเยอะกว่าวะ เรามาเยอะกว่า เราก็บอกได้ว่าเราโหดกว่า อันนี้คือเรื่องจริง อ่ะมันสู้อะไรตรงนี้ละพี่อ๋อพวกม้าที่มันแบบมาเนี้ยเนาะ ตายวะไม่ตาย พวกเรา บุกป้องพลช้างเรา ไม่รู้ว่าใช่อันนั้นหรือเปล่าแม่ทัพหรือเปล่า ตืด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 ตายโดนฟันคอไปแบบเอาหมูจีนเยว ตายตายไปหนึ่งครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย ถ้าเราไม่ฟันม้ามัน มันก็ไปของมันเรื่อยๆอ่ะ โอเค ไม่ตายสักทีวะ จะมาอะไรจะยิงกู ยิงกูแล้วไง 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 แล้วช้างมึงจะมาปนกับกูทำไมล่ะ เมื่อกี้มันเห็นชุดเกราะเต็มยศเลย นี่นี่นี่ เหมือนมันเป็นพลม้าโอโตมันนะเนี่ย เกราะหนาชิบหาย ผมหายังไม่เจอเลย น่าจะต้องอัพขั้นสูงๆก่อน ไม่ก็ดูตามแปลนมันแล้วเนาะ อ่า โอเค พลอันนี้ มันจะฆ่าพลช้างเรา แต่มันทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันมีผมอยู่ทั้งคน มีผมอยู่ทั้งคน มันมีผมอยู่ทั้งคนนะเว้ย ถ้ามันทำมันก็เฮี้ยเกินแล้ว ใช่ปะ น่าจะเป็นนี่ไง พลม้าของโอโตมัน เอ้ย นี่เก่งพอสมควรครับ ม้า ไม่ใช่ม้าดิไอ้เหี้ย พลม้านั่นแหละถูกแล้ว ฟันไม่โดนเลย ไอ้พลปืนพวกนี้มันก็เก่งนะครับ มันก็ไม่ได้แย่แย่นะ ผมชอบปืนมัน ปืนมันแบบเหมือนเอากระดูกมาทำอะ เท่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  โอเค โอเค ตาย มันยังไม่หมดหรอก ไอ้พวกนี้มันแค่แบบส่วนนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไม ทำไมมึงมาขี่อย่างเงี้ย มึง มึงหมดชื่อหมดเลยนะ ช้าอย่างนี้กูยิงหลังแม่งเลยดีกว่า โดน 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 สี่ห้า โดนแบบจังๆนะเมื่อกี้ แล้วทำไมตัวมันบั๊กงั้นวะ ว่ามัน มันหนีไปแล้ว ไม่น่าเล่นเลย ไม่เป็นไร แต่เราชนะไปแล้ว แปลว่ามีอีก อ่า สั่งโจมตีตัวที่ทหารผู้กลุ่มถอยนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ผมมันแน่นอนอยู่แล้วครับ คือคุณไม่ต้องชมผมหรอก คือผมมันแน่นอนอยู่แล้วไง แตกไปครับ อีกทัพหนึ่งทัพใหญ่ๆเลย พี่ครับ เอาสักป้อมเถอะ ป้อมซาลงซาลอย เหมือนจะมาปกป้องป้อมนี้มากกว่าเนอะ ยกเลิกแล้วปะ ยังนี่หว่า แล้วเรา เราเขาไปไหนวะ มันเขาจะพักอยู่ในป้อมเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวเราพักอยู่กับเขาก็ได้ ไม่เป็นไร ครับ เราจะอยากได้ปืนวะ พักอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ฟู อ่า โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมมาต่อใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ